พระอริยบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นนิพพานมีลักษณะนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีจริงๆมีลักษณะสงบจากกิเลส สงบจากสังขารธรรมทั้งหลายทั้งปวงครับ ครับก็กราบอาจารย์นพครับ
ครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเนี่ยนะครับ ลักษณะ คำว่าลักษณะในนะฮะหรือลักษณะ ลักษณะเนี่ย มีสภาพธรรมะอะไรบ้าง ปรมัตถธรรมทั้งสี่จิตเจตสิกรูปนิพพานปรมัตถธรรมทั้งสี่มีปรมัตถ์อะไรในส่วนไหนนะครับที่ไม่มีลักษณะ เชิญครับ มีครับ
ไม่เกิดไม่เกิดไม่ดับค่ะ ถ้านิพพาน
ไม่ใช่ผมไม่ได้ถามงั้นผมถามว่า มีสภาพปรมัตถธรรมอะไรที่ไม่มีลักษณะไหมต้องตอบให้ตรงคำถาม มีไหมครับ มีปรมัตถธรรมอะไรที่ไม่มีลักษณะบ้างไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ครับ เชื่อไหมครับว่าขณะนี้เราไม่เข้าใจ คำว่าลักษณะ จริงๆเราพูดคำว่าลักษณะบ่อยมากแต่เราไม่เข้าใจคำว่าลักษณะจริงๆก็ได้ที่ได้ถามเนี่ยจึงจะนำไปสู่ให้รู้ว่าเรายังไม่รู้ชัดในเรื่องอะไรจะได้เป็นปริยัติยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะของสภาพธรรมะ มีสภาพธรรมะใดที่ไม่มีลักษณะบ้างไหม มีสภาพธรรมะใดไม่มีลักษณะบ้างไหม อีกครั้งหนึ่งครับ มีสภาพธรรมะอะไรไม่มีลักษณะบ้างไหม
ไม่มีครับอาจารย์
ท่านอื่นล่ะครับ เชื่อครับ
ครับ ครับ ก็ทุกท่านคงไม่ลืมใช่ไหมครับ สภาพธรรมะที่มีจริงๆเนี่ยครับมีลักษณะใช่ไหมครับ ซึ่ง มีสี่อย่างใช่ไหมครับ ปรมัตถธรรมมีเท่าไหร่ครับ
มีสี่ครับอาจารย์
มีสี่ค่ะ
ใช่ไหมครับ จิตเจสิกรูปและ นิพพาน
นิพพาน
ใช่ครับนิพพานเนี่ยเป็นสภาพที่ ไม่เกิดไม่ดับ แต่นิพพานมีลักษณะนะครับมีลักษณะ สงบ สงบจากกิเลสสงบจากสังขารธรรมทั้งหลาย นี่ครับนี่คือความเป็นจริงของนิพพานนิพพานะ มีลักษณะ ครับนี่ก็คือความเป็นจริงของ นิพพานซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ ปราศจากกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดโดยประการทั้งปวงนะครับซึ่ง ภาวะ ที่จะรู้ อย่าง